ไข่ฮ้างฮัง อีหล่ากินนำพ่ออยู่แม่นบ่ลูก หึ หอมนี่เด้ ไข่ฮ้างฮัง พูดอะ <laughs> พูดอะ แมงวันมาแล้ว มันบ่เบาะ ตัวนี้มันก็มีตัวไข่อยู่บ่แม่ เบาะอยู่ อันนั้นอยู่แม่นบ่ เด้ มันเป็น ไก่ซุมมึงสิ มันไก่น้อย ไก่แคะ มันบ่ไข่อันเบาะ ไข่เจ้าของดอก น้อยนักน้อยหนา บ่แพ้ มันต้องเป็นไก่บ้านแท้ๆ ไก่บ้านพื้นเมืองแท้ๆ อันนี้มันเป็นไก่แบบไก่ผสมไก่แคะ แต่ว่าแห่งเซิง เซิง เซิงตลอดทั้งปีเด้ ตรงนี้ เซิงเรามีไข่มีนั่นแล้วก็ไข่ ไข่ได้แล้วก็บ่เบาะบัดนี้ น้อยนักน้อยหนาสิเบาะคือว่านั่นน่ะ ไก่ดำที่ผมเอามาคือสิหมดดับแนวแล้วเนาะ
ไก่อันนั้นรถเหยียบมัน ไก่ดำ
บักโจ้นได้บัดนี้ไปทางไหนบ่ คือบ่เห็น เฮ้ย ผู้ใดฆ่า เอาบักยันบ่ ไก่โจ้นแดงนั่นแหม แล้วสิยกร่องบ่นี่แม่ มันต้องยกร่องเด้ ไถยกร่องเด้ จั่งสิปลูกงาม ต้นบักขาม บักพร้าว บักพร้าวยังบ่ บักพร้าว น้องไอกินไข่ฮ้างๆ นำพ่อบ่ มันเป็นหยังคือฮือ
มันบ่กินอะ
หือ บ่กินบ่ ขี้เดียดบ่ เย้
นี่นะ นี่นะ กระติกกระติก
เฮ้
เอากล้วยไปให้กระต่าย
เดี๋ยวพ่อพาไปเอากล้วยให้กระต่ายเนาะ ไข่ขาวก็จะเป็นแข็งๆ ไข่ขาวมันน่ะ ไข่เหลือง ไข่ขาวเนี่ยมันจะเป็นตัวไก่แม่ มันจะเป็นตัวไก่ ไข่ขาวมัน
ไข่เหรอ บ่ไปบอก
เห็นตัวหนึ่งหมอบอยู่นั่น อยู่เทิงรถจันทร์
ไข่อยู่เนี่ย ไอ้เนี่ย ฝนตก
เห็นบ่
ฝนตกค่ำมัน
ใบนี่อย่างใบต้นต้อง งามใบมันหลาย ใบไม้หลาย มันก็แบบเหมาะกับการไข่ ไข่มันนุ่ม ว่าไง ไปปะ ไปปะ